ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะส่วนไซส์นะคะให้เพื่อนๆดูรายละเอียดตรงใต้คลิปได้เลยนะคะ คนถักจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะขึ้นโซ่4ค่ะ ครั้งแรกจะใช้เป็นโซ่4นะคะพันหัวเข็มลงไปที่โซ่แรกค่ะถักเป็นพอ1คอขึ้นมามันก็จะเหมือนทุกๆคลิปนะคะที่ คนถักก็จะขึ้นแบบนี้นะคะอันนี้คือ ห่วงที่1ห่วงที่2เราจะขึ้นโซ่3ค่ะ ลงมาตรง2เส้นตรงนี้นะคะ อันนี้คือห่วงที่2แล้วก็ห่วงที่3ค่ะ นี่ค่ะถักเป็นห่วงแบบนี้วนไปเลยนะคะตามไซส์ของตัวเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้จำนวนห่วงที่ต้องการนะคะจากนั้นก็ให้เราค่อยๆไล่มานะคะให้มันอยู่ทางเดียวกัน เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อ อย่าให้งานบิดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการเชื่อมต่อได้เลย ถักเลื่อนห่วงเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็จะเลื่อนห่วงอีก1ครั้งนะคะในช่องนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่3ค่ะ โซ่3แบบนี้ เราจะถักเป็นพอ1คอนะคะรวมกับโซ่เป็น5หลักนี้หลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่3ค่ะ เราจะเว้น1ห่วงมาห่วงถัดไปเราจะลง ถัก X นะคะไปทั้งหมด3ครั้ง อันนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ก็ลงในช่องเดียวกันนะคะแล้วก็ครั้งที่3แบบนี้ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็โซ่3ค่ะ เว้น1ช่องมาที่ช่องถัดไปลง 5F ค่ะ พอ1คอ5หลัก นี้หลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5ค่ะ ตามด้วยโซ่3เว้น1ช่องมา x ในช่องถัดไป3ครั้งนะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ถักสลับไปแบบนี้นะคะ วนมาจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจบแถวนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อตรงโซ่3ค่ะเลื่อนห่วงมาเลยค่ะ เราจะขึ้นแถวถัดไปนะคะโซ่3ค่ะ อันนี้คือหลักที่1แล้วนะคะเราจะไปหลักที่2ถัดไปค่ะ แล้วก็หลักที่3ค่ะได้ทั้งหมด3หลักรวมกับโซ่แบบนี้ ตามด้วยโซ่5ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มอันนี้เราก็จะลงตรงช่องเดียวกันไป นี่คือหลักที่1แล้วก็ไปหลักที่2แล้วก็ไปหลักที่3นี่ค่ะจะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็โซ่3ค่ะ แล้วเราก็มา x ตรงนี้ที่เราถัก 3x ก็ลงตรงกลาง ถัก x นะคะ แล้วก็โซ่3แล้วก็มาถักตรงนี้เหมือนเดิมค่ะอันนี้หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็มาถัก ในหลักเดียวกัน หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3นี่ค่ะนี้ได้2ลายแล้วนะคะ ตามด้วยโซ่3แล้วก็ x ตรงกลาง แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเราจะถักแบบนี้วนมาจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะเราก็มาจบแถวนะคะโซ่3เสร็จ เรามาเชื่อมต่อตรงโซ่3ตรงนี้ จากนั้นก็ ขึ้นโซ่3ค่ะเราก็ ลงหลักที่2ลงหลักที่3ทั้งหมด3หลักเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่2ค่ะ เราจะลงในช่องนี้ค่ะทั้งหมด7หลัก นี้หลักที่1 2 3 4 5 6 7ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็มาลง3หลักด้านนี้นะคะ นี้หลักที่1 2ก็หลักที่3นี่ค่ะ1ลาย จากนั้นก็โซ่3ค่ะ แล้วก็มา x ลงตรงกลางตรงนี้ โซ่3ถักเหมือนเดิมค่ะ ลงตรงนี้3หลัก หลักที่1 2หลักที่3ขั้นด้วยโซ่2 7หลักค่ะลงในช่องใหญ่ หลักที่1 2 3 4 5 6 7 ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็มาลง3หลัก แล้วก็โซ่3แล้วก็ x อันนี้ได้ลายที่2นะคะนี่ค่ะ ถักแบบนี้ค่ะวนมาจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ เชื่อมต่อตรงโซ่3แบบนี้ค่ะ แถวถัดไปนะคะเราจะขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ไปหลักที่2ปลดแค่1ครั้งค้างไว้นะคะ ไปหลักที่3ปลด1ครั้ง จะได้ทั้งหมด3หลักแบบนี้บนเข็มนะคะแล้วก็รวบ จากนั้นก็โซ่1 2 3โซ่3นะคะ แล้วเราจะมาตรงหลักแรกตรงนี้หลักแรกนะคะ หลักที่1ปลด1ครั้งแล้วไปลงไปในช่องเดิมค่ะหลักที่2ปลด1ครั้ง ลงไปช่องเดิมหลักที่3ปลด1ครั้งแล้วก็หลักที่4นะคะ ปลด1ครั้งจะได้ทั้งหมด4หลักแบบนี้แล้วก็รวบแบบนี้ค่ะตามด้วยโซ่2นี่นะคะ จากนั้นเราจะเว้น1ช่องมาที่ช่องถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะหลักที่1ปลด1ครั้ง2ปลด1ครั้ง3ปลด1ครั้ง แล้วก็4ปลด1ครั้งแล้วก็รวบตามด้วยโซ่2นะคะ นี่ค่ะ เราก็เว้น1ช่องมาที่ช่องถัดไปนะคะทั้งหมด4หลักเหมือนเดิมค่ะแล้วก็รวบเข้าด้วยกัน หลักที่3แล้วก็หลักที่4รวบเข้าด้วยกันตามด้วยโซ่2ค่ะ จากนั้นก็เว้น1ช่องมาช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ นี่มาหลักที่1 2 3 4แล้วเราก็รวบตามด้วยโซ่1 2 3นี่ค่ะตรงนี้จะได้ทั้งหมด4กลีบนะคะ1 2 3 4ตามด้วยโซ่3เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะ หลักที่1ปลด1ครั้ง2ปลด1ครั้งหลักที่3ปลด1ครั้งแล้วก็ รวบแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาฝั่งด้านนี้ เรามาเริ่มเลยค่ะหลักที่1ปลด1ครั้ง หลักที่2ปลด1ครั้งหลักที่3ปลด1ครั้งแล้วก็รวบเข้าด้วยกันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่1 2 3มาถึงตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะลงที่หลักแรกนะคะ อันนี้1 2 3 4หลักนี้จะลงในช่องเดียวกันรวบค่ะตามด้วยโซ่2นะคะ เว้น1ช่องมาที่ช่องถัดไปค่ะหลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4แล้วก็รวบ ขั้นด้วยโซ่2นะคะ เว้น1ช่องมาช่องถัดไปค่ะนี่หลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4รวบนะคะโซ่2สุดท้ายแล้วค่ะเว้น1ช่องมาช่องถัดไป ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่3หลักที่4แล้วก็รวบ ตามด้วยโซ่3โซ่3ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วก็รวบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ถักให้ดู2ลายนะคะที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ทำการเชื่อมต่อตรงนี้นี่คือตรงจุดเริ่มต้นนะคะตรงที่มี marker สีดำก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยเราจะมาแบ่งแขนลำตัวกันนะคะ ตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นนี่ค่ะ ของคนถักนะคะจะเป็นแขน4ลำตัว6นะคะเราจะนับตรง ลำตัวมาก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 6ตรงนี้ แล้วก็ใส่ marker ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ marker ไว้นะคะ จากนั้นก็แขนนะคะ1 2 3 4แขน4แขน4แล้วก็ใส่ marker ไว้แล้วก็1 2 3 4 5 6นี่ตัวที่6ใส่ marker ตรงกลางตรงนี้นะคะ แขนค่ะ1 2 3 4แขน4นี้ก็ใส่ marker นี่คือจุดเริ่มต้น เราก็แบ่งแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครมี marker ก็ได้นะคะพอดี marker คนถักก็ไม่รู้หายไปไหนก็เลยต้องใช้เป็นด้ายต่างสีผูกไว้ก่อนนี่นะคะ แขนสองข้างแล้วก็ลำตัวค่ะของใครไซส์อะไรก็แบ่งตามนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาถักแถวถัดไปตรงนี้ค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จ ก็ขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ลงไป1หลักตรงที่เดิมนะคะ ก็จะได้2หลักแบบนี้นะคะ
ก็มีประตูมีบ้านมีกระจก
จากนั้นก็ 1 2 3 4โซ่4ค่ะ ลงมาตรงช่องตรงนี้ ถัก x ต่อไปจะเป็นโซ่3นะคะ แล้วก็ x ในช่องถัดไป โซ่1 2 3 x ลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่1 2 3 4เรามาถัก พอ1คอ ตรงกลางตรงนี้ค่ะ1หลัก แบบนี้นะคะนี่ค่ะ ใน1ลายตรงนี้นะคะจากตรงนี้จะเป็นโซ่4โซ่4อันนี้โซ่3 1ช่อง2ช่องแล้วก็ตามมาด้วยโซ่4ไปลายต่อไปก็โซ่4ค่ะ แล้วก็ x จากนั้นก็โซ่3ค่ะ แล้วก็ x ในช่องถัดไป โซ่3 x ลงในช่องถัดไปโซ่3จะมีแค่2ห่วง จากนั้นก็โซ่4ค่ะ มาตรงนี้ค่ะ1หลัก นี่ค่ะจะได้เป็นนี้ ต่อไปลายที่3นะคะ โซ่4แล้วก็มา x ตรงช่องนี้ โซ่3ค่ะ ตรงช่องนี้ แล้วก็โซ่3
ไปทำบ้านแม่มาบอกหนูหน่อยได้ไหมบอกหนูหน่อย
แล้วก็มาที่ช่องนี้ค่ะ จากนั้นก็โซ่ 1 2 3 4
หนูบอกแล้วมาบอกหนูหน่อย